ตอนนี้ก็ถึงเทศกาล re-rank กันเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ rank ผมลงมาอยู่ rank 17 เลย นะ จาก rank 14 นะครับแต่คนสงสัยทำไมเฮ้ยพี่อยู่ rank 14อ่ะ ก็พี่ไม่ค่อยได้เล่นนะครับผม แต่ว่าซีซั่นนี้รับรองว่าพี่จะตั้งใจเล่นให้ได้อยู่ rank สูงๆนะครับผม โดยเราจะเริ่มจาก rank ฆาตกรก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปเล่นกับ rank survivor นะครับผม บอกได้เลยว่าหานานมาก ไม่รู้จะนานอะไรนะครับผม <laughs> สวัสดีคุณนูบี้นะครับผม สวัสดีคุณสตาร์ลอดนะครับ <laughs> เริ่มกันเลยนะครับ โดยผมจะเอามาฟาร์มเช่นเดิมนะ ก็ ไอ ก็ไม่มีอะไรฟาร์มอ่ะ เอานี่ละกันนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็เมื่อกี้ผมได้นาฬิกามาก็จะใช้นาฬิกานะครับผม การฟื้นตัวนะครับ เร็วขึ้นนะครับ มันก็กดเริ่มกันเลย ไป โลด ไปเจอกันในเกมนะครับ ทั้ง 4 คนนะฮะ หุยด่านนี้อีกแล้วแหละ มันเป็นด่านที่ฆาตกรเห็น survivor ได้ง่ายมากนะครับ แต่ว่าสำหรับผมไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับอุ้ย ทางนั้นสินะ อ้าว เจอเลยเหรอ มันถึงเจอเลยเหรอ มันถึงเจอเลยเหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเล่นมุกนี้ เล่นมุกนี้ เล่นมุกนี้ไม่ดี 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 มุกนี้ไม่ดี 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 อ้าวไปไหนแล้วล่ะ ไปนะครับ ไปครับ เข้าบ้านครับ เอายังไง วิ่งทันไหม ไปครับ เอาไปไหนแล้วล่ะ เอาค่าสายตา เอาไปอยู่นั่น อยู่นั่น อยู่นั่น โอ้โห นี่รอให้เพื่อนเลยใช่ไหม นี่รอให้เพื่อนเลยใช่ไหม ออกขวา ออกขวาไปแล้วครับ วิ่งเร็วนักนะนางนี่ เอ๊ะ เอา อะไร ผมล่าทุกคน ไปไหนละ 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 ฮะ เล่นดีกันนักนะ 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 ฮะ เล่นดีกันนักนะ อยู่ฝั่งนั้นก็มี อยู่ฝั่งนั้นก็มี อยู่ฝั่งนี้ก็มาอุ้ยเสร็จ เออ ล้มไปสิ เล่นดีกันนักนะฮะ จุกเก่งกันนักนะ อุ้ย ซ่อมกันเร็วมาก ซ่อมกันเร็วมากครับ ผมโดนล่อไป อ้อมแบบอ้อมแมปเลยอะ อ้อมแมปเลยอะบอกเลยว่าอ้อมแมปเลยอะ ของน่าจะอยู่ทางนี้ครับ ทำไมเสียงน้องเป็นผู้ชายอะน้องเป็นผู้หญิงไม่ใช่เหรอ เอ๊ะ ผมรู้สึกได้ว่าเขากำลังไปครับ เอ้าหวัดดีหวัดดีหวัดดีเอายังไงเอายังไงเอายังไง เอายังไงเอายังไง เอายังไงครับ เอาแม็ก แม็กไปไหนละแม็ก เอาแม็ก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 แม็กยังไงแม็กแม็กยังไงแม็กเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาเพื่อนล้มนะเพื่อนล้มนะเพื่อนเฟส2แล้วนะ เอายังไงครับ โอ้โหจะวิ่งเข้าหินจะวิ่งเข้าหินจะกินเข้าหิน ไม่ได้หรอกนะ แม็ก แม็ก ฉันจะล่าเธอแม็ก อ่ะ เฟส2ไป อยู่ตรงนี้สินะ ไปไหนละเอ้าอยู่นี่เหรอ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  อยู่นี่เหรอ อ่ะเอาแม็ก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  เอาแม็กแม็ก เอาแม็กลมไม้เหรอแม็ก ทุบไม้ครับเขาจะได้ไม่มีที่เล่นนะฮะ ไป ตายเรียบร้อย ใครมันร้องอยู่ตรงนี้นะฮะ ใครมันร้องอยู่ตรงนี้อะฮะ ฮี หี อา เฮ้ย โอ๊ย ไหน มีตรงไหนอีก มีตรงไหนอีก น้องแม็ก ตรงนี้ก็จะเสร็จแล้วเหรอ เอ้าจะเสร็จแล้วล่ะ พังไปครับ ผมว่า ได้ยินเสียง ผมว่าผมได้ยินเสียง ไป เอายังซ่อมยังซ่อม ยังซ่อมอยู่ ไปไหนแล้ววะ ยังซ่อมอยู่ ทางเครื่อง เอาไม่ช่วยเพื่อนเหรอ อยู่บนบ้านครับ ไม่ช่วยเพื่อนจริงๆเหรอ ไม่ช่วยเพื่อนจริงๆเหรอ เอาช่วยเพื่อนแล้ว ไปไหนกันไปไหนกัน ออกไหน ออกไหนครับ นี่ไง เนียนนะ เนียนนะ ฮะ เนียนใช่ไหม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  เนียนใช่ไหมเนียนใช่ไหม เนียนใช่ไหมเนียนใช่ไหม เนียนใช่ไหมเนียนใช่ไหมเนียนใช่ไหมเนียน ไม่ต้องไปไหนอุ้ยเสร็จเดี๋ยวล่ะ เสร็จแล้วล่ะ แขวนอีกหนึ่งเครื่อง อีกหนึ่งเครื่องนะน้อง อีกหนึ่งเครื่องนะน้อง เฮ้ยฮิวเสร็จแล้วแหละ เขาน่าจะอยู่ในบ้านครับผมไป ไปไหนละอยู่บนบ้านเหรอ อยู่บนบ้านเหรอ แล้วจะไปช่วย เครื่องก็มีอยู่แค่ตรงนั้นตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ มันอยู่โซนนี้หมดเลยนะครับก็ค่อนข้างที่จะวิ่งสะดวก สบายในการวิ่ง เครื่องนี้ก็ไม่มีอยู่ใกล้กัน เครื่องนั้นล่ะ เอ๊ะเครื่องนี้นะ เขาฮิวก็เสร็จแล้วครับ โอเค จากนั้นเราก็จะไป น่านไง วิ่งออกนี่วิ่งออกนี่ วิ่งออกไปทางนู้นหนึ่งคน วิ่งออกไปทางนี้หนึ่งคน อ้าวไม่ออกไม่ออกไม่ออก เอาวิ่งอ้อมวิ่งอ้อมวิ่งอ้อม วิ่งอ้อมครับวิ่งอ้อมครับ วิ่งอ้อมครับ วิ่งอ้อมเหรอครับ วิ่งอ้อมเหรอครับวิ่งอ้อมเหรอครับวิ่งอ้อมเหรอครับเอาละครับเอาละครับครับเอา พังไม้สิครับตรงนี้มันตกปัญหาซะเหลือเกิน เขาอ้อมมาทางนู้นครับผมเราจะอ้อมมาทางนี้ครับ เอ๊ะซ่อมกันใช่ไหม ผมรู้นะว่าซ่อมกันน่ะผมไม่ยอมให้ซ่อมเด็ดขาด พังไม้ไป ไปไหนละ ไปไหนละ บอกเลยว่า ฉันจะไม่ยอมให้พวกเธอซ่อมกันเด็ดขาด ฉันไม่รีบบอกเลยว่าฉันไม่รีบ ไป คาร์ดบีดไป เอ๊ะไปไหนกันน่า เอ๊ะไปไหนกันแล้วนะ ทำเป็นไม่เห็นทำเป็นไม่เห็นแต่เฮ้ยอยู่นี่ใช่ไหมอยู่นี่ใช่ไหมฮะอยู่นี่ใช่ไหม ไปครับ เอาอยู่นี่อยู่นี่เอาอยู่นี่ใช่ไหม โอ้โหอยู่นี่ใช่ไหมโอ้โหอยู่นี่ใช่ไหม หลอกครับ หลอกไปครับไปครับ เฮ้ยอยู่ไหนแล้ววะ เฮ้ยเผลอแป๊บเดียวจะเสร็จแล้วเหรอ ฮะเผลอแป๊บเดียวเสร็จแล้วเหรอเผลอแป๊บเดียวเนี่ยเผลอแป๊บเดียวเผลอแป๊บเดียวเนี่ยเผลอแป๊บเดียวเนี่ย เนี่ยกันนะเนี่ยกันนะ เนี่ยกันนะเนี่ยกันนะ เขาจะเน้นไปที่เครื่องนั้นครับผม เราก็จะเน้นไปที่เครื่องนั้นเหมือนกัน โอ้โห งานเนียนก็มา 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 จะเสร็จแล้วด้วย งานเนียนกันมาก ไปครับ อยู่ไหนกัน พังไม้ก่อน เผื่อเขาวิ่งมาเล่นแถวนี้ เอ๊ะไปไหนกันนะในตู้ก็ไม่มีนะ มันเนียนกันจังวะ หรือผมตาไม่ดีเอง ฮะ เขาเนียนหรือผมตาไม่ดี อันนี้ก็ไม่ได้ซ่อม ไป เขาฮิวกันครับ เราน่าจะเอาฮิลลิ่งมาว่ะ โอ้โห มันเนียน มันเนียนจริงๆเลย ฮะมันเนียนอยู่ไหน มันเนียนอยู่ไหน มันเนียนอยู่ไหน เนียนอยู่นี่เหรอ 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 ฮะ เนียนอยู่นี่ใช่ไหม โอ้โห ฉีกออก ฉีกไกลครับ ฉีกไกลครับ อยู่ไหน มีคนล่อ มีคนล่อ มีคนเล่นครับ มีคนล่อมีคนเล่น มีคนล่อมีคนเล่น มีคนล่อแล้วก็มีคนเล่น โอ้ยเล่นกันแสบแสบมากแสบจริงๆ ไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่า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  เอายังไง เอายังไง เอายังไงฮะยังจะซ่อมกันอีกใช่ไหม พังไปครับ เพื่อนเธอเฟส2แล้วนะ เขาไม่ซ่อมครับ เขาน่าจะไปเน้นที่เครื่องข้างบนมากกว่า เอ๊ะถ้าอย่างนี้มันไม่ดีนะ อยู่ไหนแล้วนะ นี่ผมเล่นเฝ้าเครื่องเลยเนี่ยฮะ ไปครับ ในบ้านครับ อ้าวไปไหนละไปไหนละไปไหนละ ไปไหนละไปไหนละ ไปไหนละไปไหนละ โอ้อยู่นี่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  อยู่นี่อยู่นี่ ไป ฮุกอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ เขาน่าจะไปซ่อมเครื่องนั้นแล้วครับ เดี๋ยวเราต้องรีบไปให้เร็วที่สุดนะครับผม โดยการติดเทอร์โบ อู้วับข้ามมิติไปเครื่องนั้นด่วนๆ อีก2คน อ้าวยังไงโดดลงไปแล้ว โอ้โหจะเสร็จแล้วไปไหนละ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 ตรงนี้อยู่นี่ไปไหนละนี่ไปไหนละ โอ้โหเนียนเนียนเนียนมากเนียนมากเนียนมาก เนียนมาก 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 โอ้โหจะเสร็จแล้วล่ะ จะเสร็จแล้วล่ะ เผื่อมี เกมนี้เกมแบบยาวนาน ยาวนานอะไรกันขนาดนี้ฮะ ไปครับ จะบิดไป แอนแอนทางไหนทางไหนซ้ายขวาหน้าหลัง เอ๊ะเขาอยู่นั้นนะ เขาอยู่นั้นเหรอ ฮะ คนนี้ก็จะเสร็จแล้วเหรอ คนนี้ก็จะเสร็จแล้วเหรอ ไม่ดีไม่ดีอย่างนี้ไม่ดีแน่อย่างนี้ไม่ดีแน่โอ้ยโอ้ย มีของคนมีของ เขาเรียกคนมีของ แล้วอีกคนหนึ่งครับเขาน่าจะ เจอท่อแล้วหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจว่าเขาเจอท่อแล้วหรือเปล่านะครับ แขวนไป เฮ้ยจะเสร็จแล้วล่ะ จะเสร็จแล้วล่ะ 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 โอ้ยากลำบากอะไรขนาดนี้ เฮ้ย ฮุก อยู่ไกล อยู่ไกลมาก เฮ้ย อุ้ยไต อีคือ หายตาย bye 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 good game ครับผม GG นะเนียนกันจังนะ หาท่อครับ เอ้ยเจอท่อแล้วล่ะ โอ้โหทำไมตอนเป็นเฟอร์นี่หาท่อยากมากเลย พอเป็นฆาตกรนี่แบบว่าปิดท่อหาง่ายมาก bye bye ทุกคนนะฮะ good game จ้า <laughs> โอ้โห บอกเลยว่า GG GG noob team <laughs> ขนาด noob นะเนี่ยโอ้ยแต้มผม 28,000 ครับผมคนนี้ newbie แบบตายอย่างไวเลย newbie นะครับ <laughs> rank 7ก็มาว่ะ สำหรับวันนี้ก็กลับตัวลากันไปก่อนนะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าเกิดขาดเหลือยังไงเอ้ยพี่ตรงนั้นไม่ดีตรงนี้มีพี่ต้องเพิ่มตรงนั้นตรงนี้นะ ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันมาได้นะครับผมก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ say goodbye สวัสดี ช่วงนี้อากาศร้อนก็อย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะครับผมกินน้ำเยอะๆนะ เป็นห่วงนะครับบ๊ายบายไปแล้ว